คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนวิธีเย็บประกอบกระโปรง หก ชิ้นติดระบาย โดย กระโปรงตัวนี้จะประกอบด้วยชิ้นกระโปรงทั้งหมด หก ชิ้น ชิ้นตัดต่อที่เป็นระบายด้านล่าง ซึ่งจะมีทั้งหมด หก ชิ้น ชิ้นสำหรับทำระบายด้านบน ซึ่งจะมีขนาดเล็กกว่าและจะมีทั้งหมด สอง เส้น ขอบเอว ชิ้นเย็บตัดต่อสะโพกหน้าและหลัง และซับใน ในส่วนของชิ้นกระโปรง หก ชิ้นนั้น จะมีชิ้นที่หน้าตาเหมือนกันอย่างละสองชิ้น ได้แก่ชิ้นข้างฝั่งซ้าย ก็จะเหมือนกันทั้งฝั่งหน้าและฝั่งหลัง ชิ้นกลางก็จะมีชิ้นที่เหมือนกันทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลัง และชิ้นขวาก็จะมีสองชิ้นที่เหมือนกันทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลัง ดังนั้นในภาพนี้ ทั้งสามชิ้นนี้จะมีชิ้นที่เหมือนกันทั้งหมดรวมกันอย่างละหนึ่งคู่ คู่ โดยแต่ละอันจะเข้าคู่กัน อย่างเส้นแรกกับเส้นที่สองก็จะทำการกัดเข้าด้วยกัน เส้นสามกับเส้นสี่ก็จะเข้าคู่กัน ดังนั้นเส้นห้ากับหกก็จะเข้าคู่กัน แต่ในตอนกัดเข็มนั้นจำเป็นที่จะต้องทำการกัดเข็มที่เป็นฝั่งโชว์ จะเห็นว่าเมื่อเราทำการกัดเข็มให้ออกมาโชว์ด้านหน้าจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ซึ่งในกรณีที่เราต้องทำการกัดเข็มให้มาโชว์ด้านหน้านั้นจะสามารถทำได้ในกรณีที่เป็นผ้าที่มีลักษณะที่ค่อนข้างเนื้อบางทำให้ยังมองเห็นรอยกิ้งอยู่ ในกรณีของบางคนที่ใช้ผ้าที่มีลักษณะเนื้อหนาและมองไม่เห็นรอยกิ้งจำเป็นที่จะต้องทำการเนาเส้นทั้งหกเส้นให้มาโชว์ที่ฝั่งโชว์ก่อน เพื่อที่จะได้มองเห็นและสามารถกัดเข็มได้นะคะ ให้ทำการกัดเข็มเย็บเป็นจีบในลักษณะนี้กับกระโปรงทั้งหกชิ้นเลยนะคะ เมื่อเราทำการเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ทั้งหกชิ้น เมื่อทำการเย็บจีบครบทั้งหมดหกชิ้นแล้วจะออกมามีลักษณะเป็นแบบนี้ ให้นำไปทำการ รีดเพื่อล้มจีบลงไปที่ด้านล่างครบทุกชิ้น เมื่อเราทำการรีดล้มจีบเรียบร้อยแล้วจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ขั้นตอนถัดไปให้เราทำการจับคู่ เพื่อกัดเข็ม โดยให้เราทำการจับคู่ ชิ้นฝั่งซ้ายและชิ้นกลางให้จับคู่เข้าหากัน และทำการกัดเข็ม เป็นคู่ในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน ให้เราทำลักษณะนี้กับอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นชิ้นฝั่งขวา โดยให้เรากัดแบบนี้ทั้งฝั่งชิ้นหน้าและชิ้นหลัง จากนั้นก็ให้ทำการกัดเข็ม ที่เส้นตะเข็บข้างของทั้งสองด้านกับชิ้นหน้าและชิ้นหลังให้เรียบร้อยด้วย โดยให้เราทำการยกเว้น เส้นตะเข็บ ตรงส่วน ฝั่งซ้ายซึ่งได้ทำการ กิ้งเอาไว้เพื่อให้เป็นตำแหน่งของเส้นซิป ดังนั้นกระโปรงตัวนี้เส้นซิปของเราจะอยู่ที่ฝั่งซ้าย เส้นนี้จึงจะไม่ทำการกลัดเฉพาะบริเวณนี้เท่านั้นนะคะ จากนี้ก็จะเอาไปทำการกัดเข็มให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราทำการกัดเข็มทั้งหกชิ้นเข้าด้วยกันเป็นที่เรียบร้อยทุกเส้นแล้ว ให้นำไปเย็บโดยเราจะทำการเย็บย้ำตั้งแต่ที่ด้านบนไปจนถึงด้านปลายทุกจุด ในส่วนของตำแหน่งที่เป็นเส้นซิปให้เราทำการเนา เส้นซิปขึ้นไปโดยเราจะทำการเนาแยกออกจากกัน จะไม่เนาประกบติดกันแบบเดียวกับที่เรากัดเข็ม เมื่อทำการเย็บครบทุกเส้นแล้วให้เรานำไปพ้งตะเข็บคู่ โดยเราจะพ้งตะเข็บคู่เกือบทุกเส้นยกเว้นเส้นที่มีการเนาเส้นซิป เนื่องจากว่าเส้นนี้เราจำเป็นที่จะต้องเย็บซิป ดังนั้นเส้นนี้เราจะทำการพ้งแบบแบะตะเข็บแทน นอกจากนี้แล้วตรงส่วนที่เป็นเส้น ส่วนชายตรงนี้ ให้เราทำการโพ้งให้ใกล้กับเส้นกลิ้ง โดยที่เราจะทำการโพ้งห่างจากเส้นกลิ้งออกมาประมาณหนึ่งตีนผี